อ่ะของคุณโอมครับ อืม ที่ให้แยกห้อง Discord แล้วส่งการบ้านเป็นหัวข้อเพราะว่า เวลาอธิบายจะได้อธิบายเหมือนกันคือหัวข้อเดียวกันรวมกัน แต่ถ้าเกิดว่าโผล่มาแล้วมันไม่ใช่ก็ ไปใส่ให้ถูกห้องก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทีเดียว อ่ะ อันนี้เป็น ของคุณโอมมีสองภาพ ออกมาแล้ว จับ major minor ให้ได้ครับแล้วจะไม่งง อันนี้ high low high โอเคแสดงว่าอันเนี้ยคือ major ของคุณนะ เห็นไหมครับถ้าคุณไล่อย่างนี้ปุ๊บทำไมครับ อ่า low high แสดงว่า low ก่อนหน้าอยู่ข้างล่างเลยนะเนี่ย low ก่อนหน้าอยู่แถวนี้ แปลว่าไอ้ข้างล่างเนี่ยเป็น expansion นะครับไล่ขึ้นมาจนถึงเนี่ย นี่คือ sideway ขนาดเริ่มเทิม เห็นไหมครับนี่คือ sideway ขนาดเริ่มเทิมถ้ามันใหญ่ไปเอาชุดเล็ก ชุดเล็กก็มีแค่นี้ เพราะฉะนั้นไอ้ชุดใหญ่เนี่ยคือ major นะครับ วิ่งมาเนี่ยเป็น major ย่อลงมา เห็นไหมครับเป็น major กลับขึ้นไปมันก็ต้องไป test ที่ high ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เราเอาชุดอย่างเงี้ยเป็น major อะไรที่ยุกยิกยุกยิกยุกยิกข้างในเนี่ยคือ minor ทั้งหมดเลยนะ เห็นแล้วนะครับ ถ้า get นั่นแปลว่าอะไรครับ สิ่งที่คุณกำลังไล่โครงสร้างมันกำลังตีกันระหว่าง minor major อยู่ โอเคนี่คือ low major นี่คือ high major นี่คือ low major อันนี้ high ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไอ้ท่อนนี้มันคุมอยู่ เห็นยัง ดังนั้นอะไรที่วิ่งอยู่ใน expansion ก็คือเป็น sideway นั่นเอง สมมุติเราเอา major เป็นโครงสร้างชุดนี้เป็น major ถ้าเราเอาไอเนี่ยเป็น major นะ ถ้าเรานี้เป็น major นะ แปลว่าอะไรครับ อะไรที่วิ่งอยู่ใน major เป็น minor แต่ถามว่ามันจะ มันจะรู้ไหม มันจะงงนะครับเห็นปะ เพราะว่าถ้ามันเป็น major ชุดนี้ นั่นแปลว่าไอชุดในเนี่ย ด้านในเนี่ยเป็น minor ใช่ไหมครับ minor ตีกันกับ minor แล้วก็มีผลที่ major แล้วก็ทำไมครับ พอราคามากลับตัวที่ major ตีกันระหว่าง minor ลงกับ minor ขึ้น ก็มีผลที่ major อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้งงนะครับ จะเป็นชุดใหญ่นะ ชุดใหญ่เท่านี้คุม พอชุดใหญ่เท่านี้คุมเสร็จปุ๊บสวิงที่ไล่นะครับ ด้านในจะเป็น minor เนาะ นี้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  ไหมครับ เพราะนั้นอันนี้อันนี้คือชุดใหญ่ที่ไล่มานะครับ เป็น major อะไรที่เกิดขึ้นในนี้เป็น minor พอเราไล่ minor ครับ ฝั่งซ้ายเนี่ย เพราะว่าคุณไล่ BOS BOS ไปใช่ไหมอ่ะคุณไล่ BOS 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 มาปุ๊บ ถ้าเป็นชุดเล็กปุ๊บ คุณจะยุบลงเหลือแค่ high low ชุดนี้นะ นี่คุณเขียนว่า minor เนาะก็ถูกแล้วล่ะ ทีนี้ถ้าราคา break minor ชุดนี้ครับ มันถึงจะเปลี่ยนเป็นเทรนลง แต่เนี้ยมันไม่ได้เบรกเลย ก็ไม่ไม่ได้เป็นเทรนลงอะไร คราวนี้ถ้าเราบอกว่าไอ้สวิงย่อยเนี่ยคือ minor แปลว่าไอ้ในในเนี้ยยุกยิกยุกยิกเนี่ยเป็นไมโครกันแล้วกัน ถ้าเป็นไมโครแปลว่าอะไรครับ เราก็ต้องไล่ swing micro ไง <laughs> ใช่ไหมไล่ swing micro ตรงนี้ไม่มีการเก็บไส้ใดๆขึ้นมานี่ดังนั้นทั้งบนนะครับ ทั้งบนนะ การเสียโครงสร้างในชุดไมโครชุดแรก ชุดที่หนึ่งก็จะมีผลถึงชุดไมโครชุดที่หนึ่งถ้าเบรกชุดที่หนึ่งก็จะหมายถึงชุดที่สองแล้วก็ชุดที่สามจนกระทั่งได้ minor ทั้งชุด เห็นไหมครับ ได้ minor ทั้งชุด ส่วน major ใหญ่เงี้ยก็ได้ก็ก็ว่ากันไปทีละชุดละชุดละชุดแบบนี้แหละโอเคอันนี้ถ้าผมยุบลงมาผมเอาแค่ จริงๆมัน label minor อย่างนี้ไม่ได้ดิ <laughs> ผมดูที่คุณเขียนกับที่คุณ label นะอ้าวเอางี้ ผมให้ตรงนี้เป็น major กันละกัน ตรงนี้นะเป็น major ตรงนี้เป็น major นะครับ อะไรที่เกิดขึ้นนี้ในนี้คือ minor เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่เกิดขึ้นนี้ในนี้คือ minor นะครับ เรามาดูกัน เราจะแบ่งสวิงได้ยังไง เราจะมองว่าทางฝั่งที่ขึ้นเนี่ยครับ มันไม่ได้มีการ sweep low เลยไหมเอามีนี่ มีตรงนี้นี่ใช่ไหมอ้าวละรู้เรื่อง ตรงนี้มีการ sweep low นะครับ ตรงนี้นะ เห็นนะ นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าสวิงอะไร เอ็ม ซี มันต้องมานั่งเฝ้าอย่างเงี้ย ผมขี้เกียจดู สวิงสุดท้ายเนี่ยมันเป็นสวิงนี้ ถ้ามันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ถ้ามันเป็นเทรนขาขึ้น เราต้องรู้ด้วยอัตโนมัติเลยนะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคา break high ก่อนหน้าเป็นเทรนขาขึ้นนะ เป็น external liquidity นะครับ แต่ว่ามันจะหาเรื่องย่อตัวลงใช่ไหมตอนมาหาเรื่องย่อตัวลงใช้ time frame ใหญ่นิดนึงนะ ใช้หนึ่งชั่วโมงดีครับ ถ้า เอ็ม สิบห้า อาจจะไม่รอดในบางคราว <laughs> ดูให้มัน sync กับ เอช สี่ กันแล้วกัน อ่ะคราวนี้ ตรงนี้เราเห็นสวิงสุดท้าย ไอ้เจ้าสวิงสุดท้ายเนี่ย ถ้าเป็น external liquidity นะครับ label CHoCH ได้ เป็น CHoCH minor อันนั้นราคาที่มันเบรกออกเนี่ยคือ CHoCH minor Price action ที่เกิดขึ้นคือไอ้ท่อนนี้ครับ เกิด expansion ท่อนนี้ พอเกิด expansion ท่อนนี้ปุ๊บ ราคาจะกลับไป ระหว่างอะไรครับ high ไป higher high หรือ external liquidity เนี่ยทั้งหมดเนี่ย อันเนี้ยก็คือโซนที่เราใช้ในการมองหาการ sell แต่ว่าตลาดเพิ่งจะให้ price action ตรงนี้มา เมื่อตลาดให้ price action ตรงนี้มา หมดโซนเนี่ยครับ เพราะฝั่งนี้คือฝั่งคนแพ้ ฝั่งนี้คือฝั่งคนชนะ หมดโซนนี้คือ sell ตรงไหนก็ได้ เห็นไหมครับ อาจจะ retest มาก retest น้อยไม่รู้ครับ ก็ต้องไปหาเอาว่ามัน retest ตรงไหน หรือเราใช้แท่งเทียนหรืออะไรก็ตามแต่ เราจะพบว่าราคาเนี่ยเมื่อมันมีการเบรกออก ใน time frame หนึ่งชั่วโมงมันจะเป็นไส้ แต่ถ้าคุณไปดูใน time frame เล็กมันจะเป็นเนื้อเทียน แต่จริงๆแล้วตลาด ถ้าอยากจะให้เป็นการเทรดที่ได้ระยะ ควรจะใช้ time frame ที่เป็น หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไป เป็น สี่ ชั่วโมงขึ้นไป เพื่อจะให้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดแรงสะสมฝั่งไหนมากกว่า แล้วเราควรจะเทรดฝั่งไหนอย่างเงี้ย มันก็จะโอเคมากกว่าดังนั้นถ้าเกิดเราดูใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย แม้กระทั่งว่ามันเป็น demand แล้วมันเป็นอะไรครับ pin bar เป็นแรง buy แต่พอ pin bar เป็นแรง buy แทนที่ราคาจะดันกลับ ปรากฏว่าเกิดการ เกิดแท่งเขียวจริงครับ แต่เกิดการทิ้งไส้ด้านบน นั่นบ่งบอกว่าแรง sell เอาอยู่ เพราะไม่สามารถทำ high ได้แล้ว ต่อมาก็คือดูนะครับ แท่งต่อมาคือ ลักษณะเป็นฮารามินะครับ pin bar ฮารามิ เห็นยัง pin bar ฮารามิก็แปลว่าอะไรครับ โอกาสที่มันจะไปต่อน่าจะมี เห็นไหมโอกาสไปต่อน่าจะมีคราวนี้แหละครับ ด้วย เอฟ ที อาร์ ด้านบนมันก็จะทำงานละ นี่คือเราไล่ step อย่างนี้มานะ เพราะนั้นตรงนี้คือ CHoCH ถ้าเกิดเป็น external liquidity นะครับ CHoCH เสร็จปั๊บย่อตัวลงมา การ CHoCH เนี่ย ถ้า BOS อีกครั้งหนึ่งก็นี่คือ BOS CHoCH BOS เกิดขึ้นใน minor เห็นไหมครับ CHoCH BOS เกิดขึ้นใน minor มีผลถึง major อะไรอย่างเงี้ย เอาละสวิงแรกจบแล้วนะครับ เกิด price action เกิด retest เกิด expansion เกิด break เกิด out โอเยยังโอเยแล้วนะจากนั้นราคา rebound กลับอ่าเดี๋ยวลืมท่อนแรกก่อน ราคา break low ใช่ไหมครับ ราคา break low confirm high เพราะฉะนั้นวิ่งที่ได้เป็นหน้าตาอย่างนี้นะ จากนั้นท่อนนี้อ้าวเขียนเลยอีก จากนั้นราคาได้เบรกเท่านี้ break low confirm high นะครับ ก็คือท่อนนี้ ไม่งงนะ จากนั้น inducement นะครับ ก็คือท่อนนี้ ถูกต้อง เห็นยัง นี่คือ minor มีผลถึง major major รออยู่นะจ๊ะตรงนี้ อ่ะ ต่อมาครับ พอราคากลับขึ้นไป sweep inducement ราคาก็ลงมา BOS ต่อนั่นเอง BOS แล้ว BOS break แล้ว out เห็นไหมครับ break แล้ว out break low confirm high เพราะฉะนั้น high ที่น่าสนใจก็คือ high เนี้ย มันไม่ได้หมายความว่าไอ้เจ้าตัว inducement จะอยู่ข้างล่างหรือจะอยู่ข้างบนแนวรับเสมอไป มันยืดหยุ่นได้นะครับ ตามตลาดเห็นเนาะนั้นพอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บ เราก็จะรู้แล้วว่า อ๋อ มาถึง major แล้วนะ พอมันมาถึง major เกิดอะไรขึ้นครับ การที่มันมี major หรือโครงสร้างใหญ่ควบคุมอยู่เนี่ย ตรงเนี้ย เมื่อกี้เราบอกว่าเป็น inducement ใช่ปะแต่ถ้าเป็น demand ปุ๊บ เปลี่ยนนะครับ inducement เป็น CHoCH ทันทีนะ เพราะมันคือภาวะตลาดที่เกิด expansion แล้วเกิด sideway อะไรที่วิ่งอยู่ใน expansion คือ sideway ดังนั้นมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน เพราะนั้นถ้าเรา label เป็น inducement ต่อเราโดนเสยนะครับ เห็นไหม เราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไปกับตลาดนะ ถึง demand ปุ๊บ ตรงนี้คือ CHoCH แล้วนะครับ ตรงนี้คือ sideway minor รอยจาก sideway minor ก็คือวิ่งกลับไปหา high ของ major ดังนั้นตรงนี้จะเป็นจังหวะในการเล่น break out การเล่น break out ลักษณะพวกนี้ครับ โอกาส win rate ก็จะสูง เห็นไหม หลังจากที่ราคาขึ้นไปด้านบนนะครับ มองการกวาดไส้ด้านล่างไม่มีเลย แต่ว่ามี inside bar เกิดขึ้นเป็นสัญญาณ และมีการ sweep high แต่ว่าราคาจะกลับตัวลงจากโซน supply นี่คือความรู้จากแท่งเทียน แล้วถ้าถามว่าเป็นลักษณะของ เอส เอ็ม ซี ล่ะ เอส เอ็ม ซี บอกว่า sweep high ฝั่งซ้ายก่อนถึงจะลงได้ นี่มันไม่ sweep ไง อ่ะ sweep ตัวเองแล้วลงได้ได้ แต่ต้องมีโซน supply ควบคุม โอเค เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะไล่เป็นอย่างนี้ปุ๊บ ลงมาอย่างนี้ปุ๊บ แล้วนี่เป็น low ที่ส่งกราฟขึ้น sweep low นี้เมื่อถูกเบรกออกเกิด price action แล้วครับ เพราะฉะนั้นท่อนนี้คือท่อนที่เราจะใช้ในการเทรด sell แต่ไม่รู้ sell ว่าได้ คือไม่รู้ว่ามันจะ retest มากหรือน้อย แต่เราต้องเสี่ยงแล้ว หลังจากที่มันเกิด price action แล้ว หลังจากที่มันเปลี่ยนเป็น CHoCH แล้วยัง พอมัน CHoCH แล้วทำไมครับ เราหาโอกาส sell เพื่อเทรดใน sideway นี่แหละ <laughs> แล้วราคาก็ลงมา ดังนั้นครั้งแรกคือ CHoCH ก่อนนะครับ ครั้งต่อมาคือ BOS แล้วนะครับ ตรงนี้ CHoCH นะ ตรงนี้ BOS หลังจากนั้นราคาลงมาใช่ไหมครับ ย่อตัวกลับก็ทำไมครับ แล้วก็กดลงไปใหม่ ตรงนี้คือ inducement ครับ เห็นยังเห็นยังเห็นยัง inducement เสร็จปุ๊บ นี่คือ sweep inducement ถูกต้องครับ แล้วก็ลงมาถึง demand พอลงมาถึง demand สังเกตนะครับ ตรงเนี้ยราคาขึ้นขึ้น แล้วก็กลับตัว ไม่มีโซนอะไรอ้างอิงทั้งนั้นแหละ <laughs> เนี่ยคือตลาด อยากจะทำอะไรมันก็ทำ เพราะนั้นถ้าเกิดเรามองด้วยลักษณะของ demand supply curve เนี่ยคือ equilibrium อยากขึ้นก็ขึ้น อยากลงก็ลง อยากเทรดคุณก็เทรดเถอะ <laughs> เทรด buy ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไปถึง high end curve เทรด low ก็ไม่ได้บอกว่ามันจะไปถึง low end curve เทรดจาก low ไปถึง high end curve ได้เปล่าไม่รู้ เทรดจาก high end curve ลงมาถึง low end curve ได้เปล่า ก็ไม่รู้ ถ้าเราเทรดจาก equilibrium นะ แต่ถ้าเทรดจากข้างบนลงล่างอะได้ เทรดจากล่างขึ้นบนอะได้ เทรดจาก high end curve ลง low end curve ได้ เทรดจาก low end curve ขึ้น high end curve ได้ แต่เทรดจาก equilibrium แล้วคาดหวังว่ามันจะไปทางนั้นทางนี้เนี่ย ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ เห็นเนาะโซน equilibrium ไม่เทรดก็ดี เทรดก็ได้นะครับ ถ้ามันคุ้มก็เทรดไปเถอะ ก็เราก็มันก็ต้องเดาทั้งนั้นแหละ <laughs> โอเคนะ คราวนี้พอราคามันมาถึงตรง demand ถามว่าตรงจุดนี้ครับ มีสวิงอะไรให้เราสนใจไหม เอาจริงๆ ถ้าเรามีสวิงที่เราสนใจคือ break low confirm high เราสนใจตรงนี้ แต่ไอ้ท่อนนี้มันไม่ได้ขึ้นมาเบรกครับ มันก็เลยไม่ได้เป็น CHoCH จากนั้นราคาลงไป break low อีก อ้าว พอราคาลงไป break low อีก ถามว่าเบรกไหม ไม่ได้เบรก เป็นการ sweep low ดังนั้น sweep low confirm ด้วย price action ก็คือ high ที่ส่งกราฟลงมา sweep low high นี้ถูกเบรกออก ตรงนี้จะกลายเป็น CHoCH นะครับ พอตรงนี้เป็น CHoCH เสร็จปุ๊บเนี่ยคือย่อ เพราะนั้นท่อนนี้ทั้งท่อนเนี่ยคือจังหวะที่เราจะ buy ตรงไหนก็ได้ มันจะมี demand ให้เรา buy หรือมันจะเป็น inducement แล้วให้เรารอการ sweep inducement แล้วรอค่อยเทรดก็ได้ ลองดูสังเกตนะครับ ผมจะบอกว่าบางทีอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้ sweep ก็มีนะ อย่างเงี้ยมัน sweep ก็โอเค แต่บางทีมันก็ไม่ sweep นะ แล้วก็อะไรครับ โอ บี หัวสวิงก็คือนี่ ถ้าไอ้เจ้า โอ บี หัวสวิงนะครับ กับไอ้เจ้าลักษณะที่เป็นการ sweep inducement แบบนี้ มันอยู่ในโซนเดียวกันก็น่าสนใจ นี่คือการทับซ้อนกันของโซน เพราะฉะนั้นตรงนี้คือขึ้นพักแล้วก็ขึ้นเนาะเกิดการ CHoCH ใช่ไหมครับ ตรงนี้คือ inducement ดังนั้นราคา sweep inducement ก็ไปต่อ เพราะนั้น CHoCH ของคุณกับ CHoCH ของผมเลยไม่เหมือนกันเห็นยัง major มันอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนในนี้คือ minor minor เปลี่ยนเมื่อไหร่ต้องรู้ให้ทัน minor เปลี่ยนตรงนี้ก็ต้องรู้ตรงนี้ ไม่ยากเนาะ <laughs> อ่ะ อันนี้ล่ะ ตรงนี้เป็น inducement ไม่รู้ครับ ผมเห็นแค่เนี้ย ผมเห็นกรอบนี้ ผมเห็นกรอบ ที ดี อาร์ นี้ผมตีกรอบ ที ดี อาร์ นี้ไปก่อน แล้วก็ low minor I เออ I อยู่ไหน อ่ะ โอเค แสดงว่าคุณตีว่าไอ้นี่คือ major ได้ คุณแบ่งมายังไงผมก็อ่านตามนั้นแหละ <laughs> เพราะนั้นตรงนี้เป็น minor ใช่ไหมครับ เป็น minor แปลว่าเป็น minor อะไรด้วย ถ้ารู้เทรนก็ดีครับ แต่ถ้าไม่รู้ก็ยังไม่รู้ว่าจะให้มันเป็นอะไรดี เป็น inducement ละมั้ง <laughs> อ่ะ สมมติว่าตีเป็น inducement ไปก่อน เพราะเราเห็น expansion ฝั่งขาขึ้นนะครับ ราคาลงมาเก็บ inducement นี่ไงเก็บแล้ว ราคาจะดันกลับ เห็นไหมครับ เก็บแล้วดันกลับ นี่คือการ sweep inducement วันนี้ถ้าในฝั่งของอันนี้เนาะ minor ให้เราแบ่งเป็นชุดนะครับ ชุดนี้ก่อน ถึงไส้นี้นะไปไม่ถึง แล้วก็มาเป็นชุดนี้นะครับ แบ่งเป็นสองชุดอย่างนี้พอราคามาเก็บตรงนี้ ตอนที่มันมาเก็บเนี่ยมันก็คือ expansion ท่อนนี้ นี่คือการเก็บแล้วดัน เก็บแล้วดัน เก็บแล้วดันเราจะรู้ว่าเทรดไปทางนี้ เก็บแล้วดันเราจะรู้ว่าเทรดไปทางนี้ แต่สุดท้าย major จะเป็นคนคุมนะครับ ราคามาถึง major นะครับ ตรงนี้ก็คือ sideway ที่เกิดขึ้นใน expansion ไง ไม่งงนะ ตรงนี้จะลงด้วย major expansion อีกก็ก็ไม่แปลกนะครับ ก็ไม่แปลก เป็นเรื่องปกติ เราค่อยมาสังเกตทีละชุดละชุดเอา เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในนี้คือ minor เห็นนะครับ minor ชุดเล็กชุดใหญ่ว่ากันไป ในฝั่งของอ่า supply คุมจะเป็นงี้ ในฝั่งของ demand คุม อันนี้คือเบรกออก เมื่อ demand break ออก ก็ภาวะตลาดก็จะเป็น sideway sideway up sideway down ก็จะเกิดขึ้นใน expansion นี่แหละ เห็นภาพนะครับ เอาละ คราวนี้พอเราเข้าใจแล้วนะ เดี๋ยว follow ทีละชุดนะครับ อยากให้ไล่แบบนี้ครับ จะไม่งง อ่ะ ครั้งแรกเลยคือ expansion ท่อนนี้ก่อน ต่อมาเป็น expansion ท่อนนี้ พอ expansion ท่อนนี้ปุ๊บรูดเลยครับ รูดเลยครับ รูดมานี้เลย อ่า จริงๆผมต้องวาดอย่างนี้ดีกว่า จะได้ใช้เป็น major ได้ด้วย นี่ พูดอย่างนี้ก่อนหนึ่งชุด แล้วก็เป็นสีสักหน่อยหนึ่งก็รูดมาอย่างนี้ครับ อีกหนึ่งชุด อ่ะ นี่เรียบร้อย ขึ้น พัก ขึ้น คือหนึ่งท่อนนะครับ คือหนึ่ง expansion นะ ไม่รู้นะ ผมเห็นข้อมูลแค่นี้ผมก็อธิบายตามที่ผมเห็นนะ <laughs> ผิดพลาดยังไงขออภัยนะครับ เอาละคราวนี้พอเราเห็น external liquidity เกิดขึ้นโอเคเราไล่สวิงฝั่งซ้ายเนี่ย มันก็คือสวิงหน้าตาอย่างนี้ลงมาอย่างนี้แล้วขึ้นมาอย่างนี้เนาะดังนั้นอะไรที่เกิดขึ้นใน external liquidity นะครับ ตรงนี้คือ CHoCH เห็นไหมครับ มันคือ CHoCH เพราะฉะนั้น price action ที่เกิดขึ้นแล้วคือ นี่หน้าตานี้ โซนนี้คือโซนเทรด sell ตรงไหนก็ไม่รู้ว่าตรงไหนก็ไม่รู้ ถ้าเรามาดูในภาพเล็กกว่านั้น เราก็จะเห็นว่าราคามันเกิดการสร้างหน้าตานี้ลงมายังเดี๋ยวผมใช้ลูกศรดีกว่า อ่ะ นี่ นี่คือ sweep high ใช่ไหมครับ แล้วก็ลงมาเฮ้ยโทษโทษอันนี้ แล้วก็ลงมาตรงนี้ จากนั้นตรงนี้ยังไม่ CHoCH นะครับ ตรงนี้คือ CHoCH ทำไมตรงนี้ไม่ CHoCH ด้วยเหตุผลว่าอะไรครับ เขายังไม่รู้ว่า คือเราเนี่ยแหละ ยังไม่รู้ว่ามันจะเอายังไง คือราคาเนี่ย ถ้ามันพอดีใต้ตรงเนี้ย เราอาจจะมองเป็น false break ก็ได้ แต่ถ้ามันลงมาจริงๆนะคือ CHoCH จริงๆ ก็คือเบรกแล้วเอาคือ CHoCH จริงๆ คือไปต่อแน่ๆ อะไรเงี้ย ในความคิดเรานะ มันอาจจะไม่ไปต่อก็ได้นะ เพราะนั้นจุดนี้เป็น inducement ถูกต้องนะครับ นี่คือการ sweep inducement แล้วลงต่อถูกต้องนะฮะ ลงมาถึงท่อนนี้ก่อนนะครับ พอลงมาถึงท่อนนี้ปุ๊บ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เอ่อผมอยากให้ดูตรงนี้ อ่ะดังนั้นราคากลับขึ้นไป ราคาก็ทำไมครับ break low นี้ออกมาตรงนี้ อ่ะ นี่คือสวิงที่เกิดขึ้นใน expansion ย่อยท่อนแรก จากนั้นไอ้เจ้า expansion ท่อนนี้มันก็ทำงานเห็นไหมครับ ทำงานในลักษณะที่เป็นอะไรครับ time frame นี้คือ หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าไปดู สี่ ชั่วโมงเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นประมาณสัก สาม แท่ง สี่ แท่งได้ น่าจะ สาม แท่งอะตรงนี้จะเป็น choppy market โอเคไหมครับ มันจะอาจจะเป็น sideway ที่เราเทรดได้หรืออาจจะเทรดไม่ได้แล้วแต่ แต่ถ้าใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเทรดได้แน่ๆสังเกตนะ เกิดสัญญาณเกิด sweep ใช่ไหมครับ เทรดได้ หนึ่ง เทรดได้ สอง แท่ง แต่มันก็สั้นจัดเลยนะ ถ้าดู สี่ ชั่วโมงผมว่าไม่เทรดอะเท่านี้จริงตอนนี้ไม่เทรดชัวร์ๆตรงนี้เป็น choppy market ก็ก็ไม่โอเคนะครับ เพราะนั้นตลาดขึ้นมาเก็บ ตรงนี้ก็จะเป็น inducement ใช่ไหมครับ ตลาดก็จะขึ้นมาเก็บ inducement เพื่อที่จะลงต่อ เวลาเราเจอ choppy market หรือ range liquidity เนี่ย มันก็ทำให้เรา อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ไม่เทรดดีกว่า ไปรอดีกว่า แล้วถามว่าตอนที่มันขึ้นไป sweep เราจะดูทันไหม แล้วทำไมมันจะไม่ทันล่ะครับ เพราะอะไร เพราะเรามี inducement ก็คือตรงนี้ ใช่ไหมเป็น inducement พอราคาขึ้นมาจาก inducement แล้วทำไมครับ เข้าไปดูดิฮะ เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า เอ็ม หนึ่ง นั่นก็คือสิ่งที่ เอส เอ็ม ซี ทำจากนั้นราคาได้มีการ break low ลงไป การเบรกนี้คือการ break expansion ท่อนนี้นะครับ ท่อนเขียวๆเนี่ย พอเบรกท่อนนี้ลงไป ไอ้เจ้าการเบรกออกครั้งนี้ก็จะเป็น expansion ท่อนใหม่ เพราะเกิด sweep high และเบรกโครงสร้าง เราจะได้ท่อนนี้ออกมา นี่เป็น expansion แรง sell นะครับ เดี๋ยวนะ เป็นสีหน่อย ยังไม่คึกครื้น เป็นอย่างนี้ จากนั้นครับราคาทำได้ไหม ตรงนี้ก็จะกลายเป็น inducement ใหม่ ตรงนี้นะ เพราะราคาขึ้นไปทำ high แล้ว break low ก็จะมา sweep high เราค่อยลง เขาจะทำอาการเป็นระยะระยะระยะไม่ต้องห่วงครับ อ่านได้อยู่แล้ว เพราะนั้นเวลาเราเทรดเราเทรดเฉพาะหัวสวิงน่าจะดีกว่า เอส แอล น้อย อาร์ อาร์ สูงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ที พี ได้ อย่างเมื่อคืนเราคุยกันเรื่องของ Money Management แบบหนึ่งที่ชื่อว่า Full Margin เพราะนั้นการ Full Margin จะทำที่หัวสวิงเท่านั้นนะครับ จะไม่ทำขอบขอบกลางๆอะไรเงี้ย คือจุดเข้ากากๆเข้า Equilibrium อะไรพวกนี้อย่าไปเข้า เสียตังค์โดยใช่เหตุนะครับ ไอเดียมันคือถ้าเรามีเงินซื้อหวยได้ทำไมเราจะเทรดแบบพีชีพไม่ได้ มันต้องได้สิ ใช่ปะซื้อหวยหมดเป็นไม่รู้กี่พัน เป็นหมื่น เราแบ่งเงินตรงนั้นมาทีละพันสองพันแล้วมานั่ง full margin ตามหัวมุมทำสวิงพวกนี้ยังจะรู้สึกดีกว่าอีกนะครับ ไม่รู้นะ ผมคิดแบบนั้น เอาละ อันนี้ก็คือราคากลับไปทำไมครับ sweep high แล้วก็ลงมาเบรกโครงสร้าง แต่พอเบรกโครงสร้างถามว่าตรงนี้เบรกไหมไม่เบรกนะครับอันนี้ไม่ได้เบรกนะ อันนี้เบรกนะครับ เห็นไหมเบรกแล้วย้อนกลับนะครับอ่ะแล้วก็มาดูตรงนี้ตาตรงนี้ นี่คือตามแล้วนะ ตามเทรนแล้วนะ ถ้าตามเทรนเนี่ยก็คือมันก็คือการเบรกแล้วมันก็ทำไมครับ ไปต่อแบบนี้ ดังนั้น สวิงที่เราได้ใน minor ทั้งหมดจะเป็นสวิงหน้าตาเนี้ยทันทีที่เบรกตรงนี้ครับ เนี่ยคือ CHoCH เพราะมันเกิดขึ้นที่ demand zone เบรกแล้ว แบบนี้ไม่ retest นะ แบบเมื่อกี้ retest แบบนี้ไม่ retest ดังนั้นบางครั้งบางทีอ่ะถ้าเราจับจังหวะได้ เราจะรู้เองครับว่าตรงไหนเราจะต้องกดไปเลย ตรงไหนเราจะต้อง retest ไม่งั้นแล้วคุณก็จะเป็นประเภทสายรอ retest อย่างเดียว ก็มีน้องๆบางคนบอกว่าตรงนี้มันไม่ได้อะไรเงี้ย ผมก็ถามแล้วมันไม่กดอ่ะ ถ้าเราเข้าใจจริงๆ มันกดได้จริงๆ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจเราบอกว่าเออรอดีกว่ามีวินัยเป็นระบบ ไม่เถียงเลยใช่ แต่เราก็จะไม่ได้ยืดหยุ่นไปกับตลาดเท่านั้นเอง ถามว่าจุดนี้มันทำไมอะครับ ถ้าราคาเนี่ยตั้ง buy stop ตรงนี้แล้วพุ่งออกไปเลย กับการ เอส แอล ระยะเนี้ย คือ เอส แอล ใต้ low นี้นะ ถามว่ามันต่างอะไรกับการที่ให้ราคาเบรกไปก่อนแล้วย่อลงมาแล้วไป มันก็เหมือนกันอะเพราะทำไมครับ เพราะจุดเข้าคือตรงเนี้ย และ เอส แอล ก็คือตรงเนี้ยมันมันเท่ากันไง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นการเล่น breakout มันต้องเล่นให้ถูกที่ถูกทางถูกโซนเท่านั้นเอง แต่ถามว่า breakout แล้วมันร่วงทะลุลงไปเอา เอส แอล สิครับจะรออะไร <laughs> ก็มีแค่นี้ โอเคเนาะน่าจะอธิบายครบถ้วนนะครับ ต่อมา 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 เมื่อกี้เป็นคุณโอมใช่ไหมครับ